สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน เรื่องชาดกเรื่องหนึ่งนะครับ น่าสนใจมาก ชื่อกากชาดก
ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องที่ ทำไมกาถึงไม่มีมันเหลว
อืม ค่ะ
เราจะอิงจากอรรถกถากากชาดกเป็นหลักนะครับวันนี้
ค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจเรื่องราว เหตุการณ์ แล้วก็ ข้อคิดสำคัญสำคัญที่ซ่อนอยู่
เกี่ยวกับเรื่องกรรมผลของกรรมปัญญาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณนั้นเลย แล้วจุดที่มันน่าสนใจมากๆคือ เรื่องมันเริ่มจากอาณาจักรหนึ่งต้องไล่ล่าฆ่ากา
อ๋อค่ะ
เพื่อจะเอามันเหลว ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว กามันไม่มีมันเหลว
ใช่ค่ะ มันไม่มีอยู่จริง
ลองมาดูกันครับว่าเป็นไงมาไง
ค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านทรงนำมาเล่าตอนเสด็จไปโปรดพระพยูรญาต
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องในอดีตชาติของพระองค์เองนะครับ มันเกี่ยวเนื่องมาจากภัททสารชาดกอีกที
อ๋อ ครับครับ
ย้อนไปตอนนั้นก็คือสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี
ค่ะ
พระโพธิสัตว์ของเราตอนนั้นท่านเกิดเป็นพญากา มีบริวารเยอะมาก
อืม
80,000 ตัว
โห เยอะมากค่ะ
ใช่ครับ แล้วทีนี้จุดเริ่มต้นของเรื่องเลยนะฮะ คือปุโรหิตของพระราชา อาบน้ำแต่งตัวเสร็จกำลังจะเข้าเมือง
ค่ะ
ก็ดันไปเจอกาสองตัวเกาะอยู่บนเสาประตูเมือง
อืม
แล้วตัวหนึ่ง เกิดนึกคะนองขึ้นมา แบบว่าอยากจะถ่ายรดหัวปุโรหิตซะงั้น
อ้าว ทำไมทำแบบนั้นล่ะคะ
นั่นสิครับ
แล้วกาอีกตัวดงเห็นเข้าก็เลยห้ามนะคะ เตือนว่าแบบอย่าไปสร้างเวรกับคนใหญ่คนโตเลยนะ เดี๋ยวจะเดือดร้อนกันหมดทั้งฝูง
อืม ก็เตือนแล้ว
เตือนแล้วค่ะ แต่กาตัวแรกนะสิคะ ไม่ฟังเลย ดื้อจะแกล้งให้ได้สุดท้ายก็เลย บินไปถ่ายรดหัวปุโรหิตจริง
โห เรียบร้อยเลย ทีนี้ปุโรหิตก็โกรธมากสิครับ
ๆ โกรธสิคะ ผูกใจเจ็บเลย แล้วไม่ได้เจ็บแค่ตัวเดียวนะคะ คือผูกแค้นไปถึงกาทั้งฝูงเลย
แค่เรื่องนิดเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย
ใช่ค่ะ และความแค้นนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องวุ่นวายต่อมา
แล้วมันก็มีเหตุการณ์ เหมือนจะบังเอิญแต่ก็เกี่ยวเนื่องกันเกิดขึ้นอีกใช่ไหมครับ
มีค่ะ คือมีทาสีคนหนึ่ง เขากำลังตักข้าวเปลือกอยู่ แล้วก็เผลอหลับไป
อืม
ทีนี้ก็มีแพะตัวหนึ่งแอบมากินข้าวเปลือก นางก็ตื่นมาไล่ ไล่ไปหลายครั้ง แพะก็ วนกลับมากินอีก
ดื้อเหมือนกันนะแพะตัวนี้
ใช่ค่ะ นางก็เลยโมโหทำเป็นแกล้งหลับ แล้วก็ถือคบไฟไว้ในมือ พอน้องแพะเดินมากินข้าวเปลือกอีกที
ก็เอาคบไฟปาใส่เลยเหรอครับ
ปาเลยค่ะ แล้วคบไฟก็ติดขนแพะสิคะทีนี้
โห เรื่องใหญ่แล้ว
ค่ะแพะก็ตกใจวิ่งเตลิดเปิดเปิงเลย แล้วมันวิ่งไปทางโรงช้างพอดี
อ้าวซวยแล้ว
ค่ะ มันคงร้อนนะคะ ก็เลยเอาตัวไปถูๆกับกระท่อมหญ้าข้างๆโรงช้าง กะว่าจะดับไฟ
แต่กลายเป็นว่า
กลายเป็นว่ากระท่อมติดไฟแทนค่ะ แล้วไฟก็ลามไปไหม้โรงช้าง
โหช้างเจ็บกันระนาวเลยสิครับที่นี่
ใช่ค่ะ ช้างบาดเจ็บจากไฟไหม้เยอะเลย กลายเป็นเรื่องใหญ่โตเลย
แล้วหมอช้างก็รักษาไม่ได้
รักษาไม่ได้ค่ะ แผลไฟไหม้มันรักษายาก พระราชาเลยต้องปรึกษาปุโรหิต
อ๋อ คนเดิมที่แค้นกาอยู่นั่นเอง
คนเดิมเลยค่ะ ซึ่งท่านก็ยังแค้นเรื่องกาฝังใจอยู่ พอได้โอกาสปุโรหิตก็เลย
ได้ทีเอาคืนว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทูลความเท็จไปเลยบอกว่า ยาที่จะรักษาแผลไฟไหม้ให้ช้างได้เนี่ย ต้องใช้มันเหลวของกาเท่านั้น
หา มันเหลวกามันมีด้วยเหรอครับเนี่ย
ไม่มีหรอกค่ะ แต่พระราชาตอนนั้น ท่านอาจจะไม่ได้ทันคิด ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี ก็หลงเชื่อไป
เชื่อจริงๆเหรอครับ
เชื่อค่ะ แล้วก็สั่งให้คนออกไปฆ่ากาทั่วราชอาณาจักรเลย เพื่อจะเอามันเหลวมาทำยา
โอ้โห กลายเป็นภัยพิบัติใหญ่ของฝูงกาเลยทีนี้ แค่เพราะกาตัวเดียวทำเรื่องไว้
ใช่ค่ะ เดือดร้อนกันหมดเลย
แล้วพญากาพระโพธิสัตว์ของเราท่านทำยังไงครับ ทราบเรื่องไหม
ทราบเรื่องสิคะ พอทราบข่าวภัยพิบัติของบริวาร ท่านก็ตัดสินใจว่าไม่ได้การละ ต้องเข้าไปช่วย
แล้วท่านทำยังไงครับ
ท่านก็อาศัยเมตตาบารมีกับความกล้าหาญนะคะ บินฝ่าเข้าไปในพระราชวังเลยทางช่องหน้าต่าง แล้วก็ไปซ่อนอยู่ใต้ราชอาสานของพระราชา
โอ้โห เสี่ยงมากๆเลยนะครับเนี่ย เข้าไปในวังเลย
เสี่ยงมากค่ะ ตอนแรกพวกอำมาตย์เห็นก็จะเข้ามาจับแล้วนะคะ แต่พระราชาท่านทรงห้ามไว้
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เดือดร้อนถึงต้องบินเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารไม่ได้มาร้ายแน่ ๆ ก็เลยให้โอกาสพญากาได้ออกมาพูด
อ๋อ ครับครับ แล้วพญากาทูลว่ายังไงครับ
พญากาก็ออกมากราบทูลด้วยปัญญาเลยค่ะ ชี้แจงหลักการปกครองก่อนเลย ว่าพระราชาที่ดีเนี่ยไม่ควรมีอคติ ไม่ควรลำเอียง เพราะรักหรือเพราะชัง
อือหือคือต้องมีความยุติธรรม
ใช่ค่ะ ควรพิจารณาเหตุผลการกระทำต่างๆ ให้รอบคอบ และก็การกระทำนั้นๆ ควรจะนำไปสู่ผลที่เป็นไปได้จริงด้วย
หมายถึงว่าสั่งให้ไปหามาเหลวกาทั้งที่มันไม่มีจริง มันก็ไม่สมเหตุสมผล
ถูกต้องค่ะ แล้วท่านก็เปิดโปงเลยว่า ที่ปุโรหิตทูลแนะนำแบบนั้นน่ะ เป็นเพราะความแค้นส่วนตัว ไม่ใช่เพราะมันกามีสรรพคุณอะไร และก็ยืนยันเสียงดังฟังชัดเลยค่ะว่า กาไม่มีมาเหลว
ชัดเจน แล้วท่านได้อธิบายเหตุผลไหมครับว่าทำไมกาถึงไม่มีมาเหลว
อธิบายค่ะ พญากาท่านอธิบายตามหลักธรรมเลยนะคะ อ้างเป็นคาถาเลย ว่ากาเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีนิสัยสองอย่าง คือ 1. นิจจัง อุปภิคหยา
คืออะไรครับ
คือมีใจหวาดระแวง ตื่นกลัวอยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยมีความสุขสงบ
อืเหมือน มันระแวงภัยตลอด
ใช่ค่ะ และสองคือสัพพโลกวิเหสกา คือชอบเบียดเบียนสัตว์อื่น หรือมนุษย์เพื่อหาอาหาร
ครับ
ด้วยนิสัยสองอย่างนี้แหละค่ะ ที่มันตื่นกลัวตลอดแล้วก็ต้องคอยเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยทำให้ร่างกายมันไม่มีการสะสมไขมันหรือมันเหลวเอาไว้เลย
โห เป็นเหตุผลที่ลึกซึ้งมากเลยครับ เชื่อมโยงกับนิสัยโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ พระราชาพอได้ฟังเหตุผลแบบเนี้ยก็ทรงเลื่อมใสในปัญญาของพญากามากๆเลยนะคะ
ครับผม แล้วยังไงต่อครับ
ก็ถึงกับพระราชทานเครื่องบูชาของมีค่าให้พญากาเลย แต่พญากาท่านไม่รับนะคะ
เอาไม่รับเลยครับ
ไม่รับค่ะ ถวายคืนราชสมบัติทั้งหมด แล้วก็ทูลแนะนำให้พระราชาตั้งอยู่ในศีลห้า แล้วก็ขออภัยทานแก่สรรพสัตว์ทั้งหมด
โอ้โห สุดยอดเลย จบแบบสวยงามมาก
ค่ะ พระราชาก็ทำตามนะคะ พระราชทานอภัยทานแก่กาทั้งหมดแล้วก็สัตว์อื่น ๆ ด้วย แล้วยังให้ตั้งทาน คือจัดหาอาหารให้ฝูงกาเป็นประจำอีกต่างหาก
ก็คือจากเกือบจะโดนฆ่าล้างฝูงกลายเป็นได้รับการดูแลแทน
ใช่ค่ะเทสถานการณ์ด้วยปัญญาจริง
แล้วตอนท้ายพระพุทธเจ้าก็ทรงเฉลยใช่ไหมครับว่าใครเป็นใครในเรื่องนี้
ๆ ใช่ค่ะ พระศาสดาทรงเฉลยว่า พระราชาในครั้งนั้นก็คือพระอานนท์นั่นเอง ส่วนพญากาก็คือพระองค์เองในอดีตชาติ
โอ้โห เรื่องนี้แบบว่าให้ข้อคิดเยอะมากจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
ทั้งเรื่องความโกรธแค้นส่วนตัวเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจมันอันตรายมากจริง
ใช่ค่ะ มันลุกลามได้ แล้วก็ผลกระทบแบบลูกโซ่ จากการกระทำเล็กๆ แค่ กาตัวเดียวถ่ายรดหัวคน กลายเป็นเรื่องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กาได้เลย
ๆ น่ากลัวมากค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของสติปัญญา การไตร่ตรองของผู้นำเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ และอีกมุมที่น่าสนใจของชาดกเรื่องนี้ก็คือ มันชี้ให้เห็นเลยว่าข้อมูลผิดๆที่มันเกิดจากอคติส่วนตัวของคนคนเดียวเนี่ยพอถูกเอาไปขยายผล โดยผู้มีอำนาจที่อาจจะไม่ได้ตรวจสอบให้ดีพอ หรือมีอคติร่วมด้วย มันสร้างความเสียหายในวงกว้างได้มหาศาลเลยนะครับ
จริงครับ ซึ่งเรื่องนี้มันยังทันสมัยมากๆเลยนะ ในยุคปัจจุบัน ใช่ค่ะ ยังเห็นได้อยู่เรื่อยๆเลย
งั้นผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้หน่อยละกันนะครับสำหรับทุกท่านที่ฟังอยู่ว่าในโลกยุคข้อมูลข่าวสารแบบทุกวันนี้ครับ การกระทำเล็กๆ หรือข้อมูลที่มันอาจจะไม่ถูกต้องแค่ชิ้นเดียวเนี่ยถ้ามันถูกปั่น ถูกขยายผลด้วยอำนาจหรือผ่านช่องทางต่างๆ อย่างโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะสามารถสร้างผลกระทบต่อเนื่องที่มันร้ายแรงแบบ เราอาจจะคาดไม่ถึงได้ขนาดไหนกัน
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ